วิธีใช้งานหนังสติ๊กยิงปลานะครับ จะมีง่ามหนังสติ๊กนะครับ กาดมือนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ เอาไว้กันนะครับ ตรงนี้ข้างในจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ไว้กันเวลาเรายิงพลาดนะครับ ลูกดอกนะครับ แล้วก็ รอกนะครับ รอกกระปุกนะครับ สายคาดมือนะครับ นี่นะครับ ลูกดอกตรงนี้ก็จะมัดไว้นะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนกระตุกนะครับ เดี๋ยวดูการใช้เงื่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น นะทำเป็นห่วงแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นปลายกระตุกนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ กางออกนี้แล้วม้วนกลับมานะครับ ม้วนกลับมาปุ๊บ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ตรงปมข้างตรงตุ่มข้างหลังนี้นะครับนี่ฮะ ชึบนะฮะแค่นี้ก็จะแน่นแล้วนะครับ นี่ครับ ยิงแรกๆก็ปลดเบรกอ่อนไว้อย่างนี้นะครับ การยิงนะครับนะฮะ กดนะครับ free spool นะครับพอกดปุ๊บ รอกมันจะ ปล่อยให้ไปได้ครับ กดก่อนนะครับ กดหลายๆทีก็ได้นะครับ นะ ล่องเกี่ยวนะครับ เกี่ยวยางนะครับ นี่ฮะเกี่ยวอย่างนี้นะครับ เกี่ยวด้านบนเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวด้านบนเท่านั้นนะครับ พอเกี่ยวด้านบนปุ๊บ นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ยิงนะครับ ทดสอบกับเป้านี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ ผมยิงเบาๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ หมุน พอหมุนกลับปุ๊บ รอกมันจะล็อกครับ ผมตั้งเบรก นะ โดนปลาละนะฮะดึงกลับมานะครับ สมมุติว่าตรงนี้เข้าปลาละเราดึง เพื่อไม่ให้เนื้อเสียนะครับ เราดึงทะลุไปเลยครับ พอดึงทะลุมาปุ๊บ กระตุกตรงนี้ครับ ชึบนะฮะ มันจะหลุดเลยครับ นี่นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ทำใส่ใหม่เหมือนตอนแรก นะฮะอย่างนี้ ปุ๊บ นะฮะ แล้วก็ใส่ นี้ ปุ๊บแน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ หมุนกลับมานะครับ ใช้งานแค่นี้เองนะครับหนังสติ๊กยิงปลา นะอย่าลืมนะครับที่สำคัญคือ เกี่ยวจากด้านบนนะครับนี่ดูนะครับ เกี่ยวอย่างนี้นะครับแล้วยิงนะเวลายิงก็ฝึกใหม่ๆก็มือจับห่างๆไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม